สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็มาแก้บนนะท่านผู้ชม ที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ นี่คือของที่แอดมินมาแก้บนนะท่านผู้ชม ก็นำมะพร้าว2ลูกผลไม้ต่างๆเนาะแล้วก็น้ำดื่มนะท่านผู้ชม มาถวาย เจ้าแม่ตะเคียนทองรวมทั้งปู่ทองย่าบุญมีนะท่านผู้ชมก็ขอเชิญทุกๆท่าน ลงมา กินน้ำมะพร้าวเนาะหรือว่าสิ่งของที่ข้าพเจ้านำมา ถวายเนาะก็ให้มากินด้วยกันนะท่านผู้ชม วันนี้ <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม พอดีแอดมินตากฝนมานะท่านผู้ชมเนาะฝนลงเม็ดแอดมินก็เป็นหวัดนะท่านผู้ชม นี่คือสภาพนะท่านผู้ชมเนาะ ที่บริเวณวัดเต่าทองนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาแต่เช้าเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็8 โมงกว่านิดๆเองนะท่านผู้ชม มองไปตรงนั้นก็จะเป็นเต่าทองนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปู่ทองย่าบุญมีนะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็คือสิ่งของที่แอดมินนำมาแก้บนนะท่านผู้ชมเนาะ ก็วันนี้ก็เลยมาแก้บนแล้วก็มาทำข่าวด้วยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น คำอธิษฐานต่างๆนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็จะพาไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆนะท่านผู้ชม แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวแต่เช้าเลยนะท่านผู้ชม มาแก้บนด้วยแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ กับแม่ตะเคียนทองอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ องค์ไหนที่เรายังไม่เคยขอเราก็จะขอนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาขอองค์นี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ ได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมขออนุญาตนะแม่ สาธุแม่ตะเคียนทองหากแม่ตะเคียนทองจะให้ลูกมีโชคมีลาภก็ ดลบันดาลให้ลูกมองเห็นตัวเลขนะให้แม่ตะเคียนทอง ช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยก็แล้วกันนะแม่นะ เพื่อแฟนช่องคนหน้าตาดีเขาจะได้มีโชคมีลาภกันนะแม่นะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะผู้ชม ว่าแม่ตะเคียนทองท่านจะให้ตัวเลขตัวไหนนะผู้ชมเนาะมองไปก็ เห็นตัวเลขหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ตะเคียนทองท่านคงจะเขียนให้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็มาแก้บนที่นี่นะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลข2เลยนะท่านผู้ชมนะเลข2เห็นไหมท่านผู้ชมเลข2อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเลข2นะท่านผู้ชม2อะไรท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแม่ตะเคียนทองท่านจะให้เราเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ช่วยดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขด้วยนะแม่นะ เห็นตัวไหนบ้างท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เหมือนตัวเลขนะท่านผู้ชมตรงนี้ เป็นเลข2นะท่านผู้ชมตรงนี้เลขอะไรท่านผู้ชม มันเลข1นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้เลข2 2กับอะไรท่านผู้ชม มัน20เนาะ ไม่20ก็28นะตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ อันนี้มันเลข1นะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้มันเลข2กับเลข0ไม่0ก็8เนาะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข7นะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยเลข7เห็น7เห็น2เห็น1นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะเนี่ยเลข7เหมือนคนเขียนไว้เลยนะท่านผู้ชม ส่วนตัวบนนี่ก็เป็นเลข1แล้ว1ตัวใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะ ใช่1หรือเปล่าท่านผู้ชมแอดมินว่าใช่เนาะ เห็นเลขอยู่3ตัวนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอ่ะลองดูสิ เห็นไหมท่านผู้ชม ไม่ต้องรูปปรากฏตัวเลขขึ้นให้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ มีเลข1เลข7เลข2เลข0นะท่านผู้ชม1771นะท่านผู้ชมเนาะ2002 2882นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น1221หรือจะเป็น7227นะท่านผู้ชมเนาะหรือ1771นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลขชัดเจนอยู่นะท่านผู้ชมเนาะไม่ต้องรูปนะท่านผู้ชม เหมือนแม่ตะเคียนทองเขียนให้เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยตัวเลขเลข7นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านบนจะเป็นเลข1นะท่านผู้ชม1ตัวใหญ่เนาะ มี1กับ7นะท่านผู้ชมเนาะ1771นะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็น2002หรือ2882นะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมไขว้ตัวเลขกันนะท่านผู้ชม7227 1221นะท่านผู้ชมเนาะ1771นะท่านผู้ชม ถ้าจับคู่เลขก็จะเป็น1771 2002หรือ2882นะท่านผู้ชม อย่าลืมไขว้ตัวเลขกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ7227นะท่านผู้ชมหรือ7887 7007ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็น1221นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมนะมองเห็นชัดอยู่นะท่านผู้ชม ตัวที่ไม่ต้องรูปนะท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นเลข7นะท่านผู้ชมเนี่ย7เห็นไหมท่านผู้ชม ส่วนด้านบนตรงนี้เป็น1นะครับ1771เนาะตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลข2นะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะรูปแป้งอีกรอบนึงก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวดูว่าตัวเลขจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียน ช่วยดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ จะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้รูป แป้งนะท่านผู้ชมแต่แม่ตะเคียนท่านเขียนให้แล้วเนาะ แต่ตอนนี้เรามารูปแป้งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูซิว่าแม่ตะเคียนทองแก้ตัวเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม จะเห็นเหมือนเดิมหรือเปล่าท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเปิดโชคเปิดลาภให้ด้วยนะแม่นะ ค่อยมองเห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ จะ2ตัว3ตัวก็แล้วแต่แม่จะให้นะ ตัวเลขมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนท่านผู้ชมเนี่ยตัวเลขเหมือนตัวเลขจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยท่านผู้ชม ลองดูซิว่าตัวเลขตรงเนี้ยมันเป็นตัวอะไรท่านผู้ชมเนี่ยตัวเลข เนี่ยอยู่ติดกันสองตัวท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ช่วยเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยนะขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ อย่าบังไว้นะแม่นะ ตัวเลขอยู่ตรงเนี้ยท่านผู้ชม ดูซิว่าเห็นตัวไหนท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวไหนท่านผู้ชมมองไปเหมือนเลข5นะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้นะ ตรงนี้เหมือนเลข5นะท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม ใช่5หรือเปล่าท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเลข มองไปก็เหมือนเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ ใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม2หรือ3ครับ สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้มองเห็นชัดๆด้วยนะแม่นะไม่ต้องบังไว้นะแม่นะ เป็นเลขอะไรท่านผู้ชมดูด้วยกันเลยท่านผู้ชม แต่ตัวแรกเป็นเลข5แน่นอนนะท่านผู้ชมเนาะ5อะไรเอ่ย มันเลข52นะท่านผู้ชม แอดมินมองไม่ผิดเนาะ น่าจะเป็น5225นะท่านผู้ชม น่าจะ5225หรือ5335ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ไม่5335ก็5225นะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศยามเช้านะท่านผู้ชมเนาะที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะ เพราะตอนเช้าอย่างนี้คนก็มาทำบุญแล้วก็เดินทางกลับไปแล้วนะท่านผู้ชม นี่คือสภาพที่อยู่ที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม น้ำก็ขึ้นเยอะเลยนะท่านผู้ชมเนาะตรงด้านหลังตรงนั้นนะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะผู้ชมเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลข5225นะผู้ชม หรือว่าจะเป็น5335นะผู้ชมที่อยู่ตรงนี้เนาะ แอดมินตาไม่ฝาดนะผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย